รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยนะคะ สวัสดีค่ะ อยู่กับซาร่านะคะ และช่วงเวลาอัปเดตเทรนด์สุดชิคค่ะ
วันนี้นะคะซาจะพาไปงานแถลงข่าวเปิดงาน Discover สมุทรปราการ จากนั้นนะคะจะพาไปไหว้พระและสนุกกับการปั่นจักรยานที่บางกระเจ้า ไปเปิดมุมมองใหม่ๆในจังหวัดสมุทรปราการ เสน่ห์ที่คุณไม่เคยรู้
จังหวัดสมุทรปราการนะคะเป็นจังหวัดขนาดเล็กตั้งอยู่บริเวณชานเมืองของกรุงเทพมหานคร หรือว่าหลายๆคนนะคะมักจะเรียกว่าเมืองปากน้ำหรือไม่ก็เมืองพระประแดงค่ะ ซึ่งสมุทรปราการนะคะเป็นที่ตั้งของนิคมอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ที่สำคัญของประเทศเอาไว้ จึงเป็นจังหวัดนะคะที่นำรายได้เข้าสู่ประเทศเป็นจำนวนมหาศาลในปัจจุบันค่ะ ซึ่งนอกจากความโดดเด่นทางด้านอุตสาหกรรมแล้ว จังหวัดสมุทรปราการเนี่ยเขายังมีความโดดเด่นนะคะทางด้านการท่องเที่ยวด้วย และด้วยการที่ตั้งอยู่ติดกับกรุงเทพมหานครนะคะทำให้สมุทรปราการเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีความเจริญ แต่ยังคงสอดแทรกไว้ซึ่งวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมให้เราได้สัมผัสกันค่ะ และที่สำคัญนะคะสมุทรปราการนะคะยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกมากมาย ให้คุณเนี่ยได้เลือกเที่ยวกันหลากหลายรูปแบบค่ะ ดังนั้นทางจังหวัดเนี่ยจึงได้เล็งเห็นถึงศักยภาพของสมุทรปราการตรงจุดนี้ จึงเกิดเป็นแคมเปญ Discover สมุทรปราการ ให้เราได้ค้นหามุมมองใหม่ๆ ในสมุทรปราการเสน่ห์ที่คุณไม่เคยรู้ นอกจากความสำคัญนะคะในเรื่องของการคมนาคมแล้วก็เศรษฐกิจแล้วนะคะต้องบอกว่าสมุทรปราการเนี่ยยังมีความสำคัญอีกหนึ่งอย่างนะก็คือการท่องเที่ยวนั่นเองค่ะเขานะคะมีการท่องเที่ยวที่หลากหลายเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวในเชิงธรรมชาติ หรือว่าเชิงประวัติศาสตร์ ให้เราเนี่ยได้เรียนรู้นะคะแล้วก็สัมผัสถึงศิลปะ วัฒนธรรมแล้วก็ประเพณีต่างๆ จากวิถีชีวิตของคนสมุทรปราการที่ยังมีให้เห็นอยู่นั่นเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะภายในงาน Discover สมุทรปราการเนี่ยเขาก็มีร้านอาหารนะคะ แล้วก็ของดังขึ้นชื่อของจังหวัดสมุทรปราการมาให้เราได้ชิมด้วย แล้วก็ไม่ขายนะคะแจกฟรีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โหปลาสลิดนี่ขึ้นชื่อเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ขึ้นชื่อของจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
รสชาติเนี่ยจะแตกต่างหรือว่าโดดเด่นจากที่อื่นยังไง
เป็นรสชาติที่ไม่เค็มมากนะคะ แล้วก็กรอบอร่อย ไอตัวที่เราแปรรูปนี่สามารถอยู่ได้นานถึง 6 เดือนค่ะ เอาไปแกงส้มต้มโค้งทำได้ยำได้ทุกอย่างเลยค่ะ
และที่เลิศกว่านั้นนะคะ ปกติเนี่ยเราจะเห็นแต่ปั้นขลิบไส้ถั่วใช่ไหมแต่ที่นี่เขามีนี่เลย ปั้นขลิบไส้ปลาสลิดด้วย และอีกสองอย่างนะคะซึ่งเป็นอาหารขึ้นชื่อของจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ก็คือขนมจากแล้วก็กุ้งเหยียดค่ะ สวัสดีค่ะทำไมมันถึงต้องชื่อกุ้งเหยียดด้วย
อ๋อ เพราะว่ามันตัวตรงเขาเลยเรียกกันกุ้งเหยียดกุ้งเหยียด จ้ะ
ต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์ของจังหวัดสมุทรปราการเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไปจังหวัดสมุทรปราการแล้วไม่ได้ทานกุ้งเหยียดถือว่าไปไม่ถึงนะ
I just need some time to think. Will you be
และนี่นะคะก็เป็นไฮไลท์เล็กๆน้อยๆนะคะจากจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ซึ่งใครที่ไปเที่ยวจังหวัดสมุทรปราการแล้วเนี่ยนอกจากคุณจะมีของกินอร่อยๆไว้ทานแล้วนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยก็น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะ
ขอต้อนรับนะฮะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การแถลงข่าว Discover สมุทรปราการ สมุทรปราการเสน่ห์ที่คุณไม่เคยรู้ณศูนย์การค้าเมกะบางนาแห่งนี้ครับ
ขอเรียนเชิญท่านอัครวัฒน์อัศวเหมท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการขึ้นกล่าวถึงวัตถุประสงค์ขอเสียงปรบมือค่ะ
เรียนเชิญท่านพินิจหานพาณิชย์ครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ ประธานในพิธีนะฮะขึ้นกล่าวเปิดงานด้วยครับ
ในการจัดงานสมุทรปราการเสน่ห์ที่คุณไม่เคยรู้เนี่ยเป็นการจัดงานเพื่อที่จะสนับสนุนในเรื่องของการท่องเที่ยว แสดงของดีของสมุทรปราการ ซึ่งมีมากกว่าพื้นที่ในระดับจังหวัดอื่นๆของประเทศไทยหลายๆจังหวัดด้วยกัน ในส่วนนี้เนี่ยของดีเหล่านี้เนี่ยเราจึงอยากใช้โอกาสนี้ในการจัดงานเพื่อที่จะบอกเล่าให้ผู้ที่ติดตามข่าวสารได้รับทราบว่าเรามีศักยภาพอะไรบ้างที่ดีงาม หลายท่านอาจจะเพียงแค่แวะผ่านมาในบางโอกาส เช่นมาลงเครื่องบินมาขึ้นเครื่องบินนั่งรถไฟฟ้า หรือนั่งรถยนต์ผ่านสมุทรปราการ ถ้าท่านจะลองแวะพักผ่อนแล้วก็เซอร์เวย์ท่องเที่ยวเที่ยวชมสถานที่ต่างๆในจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยมีความน่าสนใจหลากหลายที่รอการค้นหาของท่านผู้ชมทุกท่านครับ
Discover สมุทรปราการเชิญมาเที่ยวกันแล้วจะหลงไหล วันนี้เราก็มาในงานที่ประชาสัมพันธ์ในการท่องเที่ยวจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ครับผมมีของดีเยอะแยะมากมายนะฮะที่นี่น่าเที่ยวมากจังหวัดนี้นะครับ
เราก็เคยผ่านไปผ่านมาแต่ไม่รู้ว่าของดีๆที่สมุทรปราการนี่มียังมีอีกมากมาย
แต่วันนี้เราได้รู้หมดเลยว่าที่ไหนมีอะไรที่ดีมากเลยเกี่ยวกับประวัติศาสตร์หรือว่าประเพณีที่ดีงามของจังหวัดสมุทรปราการ
ผมเรารู้กันวันนี้แล้วท่านไม่รู้นะครับอย่าลืมนะครับวัดบางพลีใหญ่ในวัดโสการามนะครับวัดป้อมพระจุลจอมเกล้านะฮะ
เยอะแยะมากมายเลยนะครับนะมาเที่ยวกันนะครับที่จังหวัดสมุทรปราการครับไม่ต้องไปไกล
อย่าลืมนะครับมาให้ได้นะครับถ้าไม่มาแล้วจะไม่ได้มานะครับ
และนี่นะคะก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของจังหวัดสมุทรปราการค่ะซึ่งยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมายรอให้คุณไปเที่ยวชมด้วยตัวคุณเองค่ะมาร่วมสัมผัสเสน่ห์ที่น่าค้นหานะคะของประวัติศาสตร์วัฒนธรรมแล้วก็ธรรมชาติกันได้แล้วที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะกับสมุทรปราการเสน่ห์ที่คุณไม่เคยรู้
หากเปรียบผู้หญิงเป็นดอกไม้คงจะไม่ผิดเพราะมีทั้งความสวยงามความอ่อนหวานที่แฝงไปด้วยเสน่ห์ที่น่าหลงไหลและน่าค้นหา ซึ่งเป็นสิ่งที่วาโก้เล็งเห็นอยู่เสมอว่าผู้หญิงทุกคนมีความงามที่ซ่อนอยู่ภายในในแบบฉบับของตัวเอง จึงกลายมาเป็นแรงบันดาลใจให้วาโก้จัดแฟชั่นโชว์งาน Beauty in All Cups โดยได้แรงบันดาลใจมาจาก The Floralista ความงามของพืชพันธุ์ดอกไม้ที่สื่อถึงความสวยงามอ่อนหวานของผู้หญิงซึ่งจัดขึ้นในงานสหกรุ๊ปแฟร์ครั้งที่ 19 ณ ห้องบอลลูมศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ ภายในงานมีการเปิดตัวชุดชั้นในคอลเลกชันใหม่ที่นำมาให้ผู้เข้าชมงานได้เลือกสรรกันอย่างมากมายซึ่งได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีจากผู้ที่เข้าชมงานนอกจากนั้นก็ยังมีแฟชั่นโชว์สวยๆจากเหล่านางแบบที่ยกขบวนมาอวดความงามจากภายในกันอย่างตื่นตาตื่นใจกันเลยล่ะค่ะ
In trend. In trend.
ใครบอกว่าความอินเทรนด์มีเฉพาะในกรุงเทพเท่านั้นคะวันนี้ค่ะซาจะพาทุกคนนะคะไปชิคกันที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะซึ่งถ้าพูดถึงจังหวัดสมุทรปราการนะคะซาเชื่อว่าหลายคนนะคะคงนึกถึงสถานตากอากาศบางปูนะคะหรือไม่ก็ตลาดน้ำบางพลีรวมไปถึงวัดวาอารามเยอะแยะมากมายค่ะซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดฮิตของจังหวัดสมุทรปราการค่ะแต่วันนี้นะคะซาจะพามาเที่ยวอีกรูปแบบหนึ่งค่ะที่คุณนะคะจะได้ทั้งเที่ยวแล้วก็ได้ทั้งเรื่องของสุขภาพกลับไปด้วยค่ะ และวันนี้นะคะซาจะพาทุกคนไปเที่ยวที่บางกระเจ้าค่ะ หรือที่เขาเรียกกันว่ากระเพาะหมู สงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมเรียกกระเพาะหมู เพราะว่าเวลาที่เรามองจากมุมสูงลงมาเนี่ยนะคะ เราจะเห็นแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยไหลโอบล้อมบริเวณนี้ค่ะ จนมีลักษณะคล้ายๆกระเพาะค่ะ แต่ว่าเป็นกระเพาะสีเขียวสดใสมากๆเลยนะคะ แล้ววันนี้ค่ะซาจะพาทุกคนนะคะไปปั่นจักรยานสูดอากาศบริสุทธิ์กันค่ะ จังหวัดสมุทรปราการนะคะ ถือเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ขึ้นชื่อเรื่องวัดค่ะ แต่ก่อนที่วันนี้เราจะไปปั่นจักรยานกันนะคะทราบว่าเราแวะไหว้พระกันก่อนกับวัดนี้เลยค่ะ วัดบางน้ำผึ้งในค่ะ ตามทราบมาเลยค่ะ จังหวัดสมุทรปราการนะคะ เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีวัดเก่าแก่มากมาย ซึ่งวัดก็ถือเป็นศูนย์กลางของชุมชนทุกอย่างค่ะ ทั้งวัฒนธรรม ประเพณี วิถีชีวิต หรือแม้กระทั่งงานศิลปะที่งดงามที่สุดจึงถูกถ่ายทอดไว้ และเพื่อให้เราได้เห็นว่าในพื้นที่สมุทรปราการ มีความงดงามของพุทธศิลป์ให้ชมเยอะขนาดไหน มาถึงวัดที่ 2 กันแล้วนะคะสำหรับใครที่ชอบงานพุทธศิลป์แบบแท้ๆเนี่ยขอแนะนำวัดนี้เลยค่ะ วัดบางน้ำผึ้งนอกค่ะ ที่นี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งวัดค่ะที่ขึ้นชื่อเรื่องงานจิตรกรรมนะคะ แล้วก็มีอายุมายาวนานมากๆ แต่โบสถ์ที่ซ่าอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นโบสถ์ใหม่ค่ะ เดี๋ยวซ่าจะพาไปดูโบสถ์เก่านะคะ ที่มีอายุกว่า 200 ปีเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเป็นยังไง โบสถ์แห่งนี้นะคะยังคงจิตรกรรมบางส่วนเอาไว้อยู่ค่ะ ซึ่งมีอายุมากกว่า 200 ปี แต่ว่าพวกของปลูกสร้างแล้วก็ภาพที่เห็นในนี้นะคะล้วนแล้วมาจากฝีมือของช่างฝีมือดีในสมัยก่อนค่ะ
การเดินทางมาปั่นจักรยานที่บางกระเจ้าก็สามารถเลือกได้ทั้งทางรถแล้วก็ทางเรือนะคะ ทางรถเนี่ยก็จะมาทางถนนสุขสวัสดิ์ แต่ถ้าหากมาทางเรือเนี่ยก็จะมีท่าเรือ3ท่าเรือด้วยกัน ก็คือท่าเรือบางนา ท่าเรือคลองเตยนอก และท่าเรือช่องนนทรีเดินทางง่ายแล้วก็สะดวกสบายค่ะ ที่สำคัญใช้เวลาไม่นานก็ได้มาสูดอากาศบริสุทธิ์แล้วล่ะค่ะ
มาถึงบางกระเจ้าสวรรค์นักปั่นทั้งทีนะคะซาก็ขอ in trend ปั่นจักรยานชมธรรมชาติแล้วก็สูดอากาศบริสุทธิ์ของบางกระเจ้าซะหน่อยค่ะสำหรับใครนะคะที่มีจักรยานอยู่แล้วเนี่ยสามารถนำมาขี่ที่นี่ได้เลยนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับใครที่ไม่มีจักรยานนะคะ สามารถมาเช่าได้ค่ะที่วัดบางน้ำผึ้งนอกค่าใช้จ่ายถูกมากๆเลยค่ะ
จิฟฟี่พลัสซูเปอร์มาร์เก็ตจัดกิจกรรม With Love Workshop ครั้งที่ 6 กับ Pop Up Card ให้ทุกครอบครัวสนุกไปกับการเรียนรู้การทำการ์ดอวยพรแบบพิเศษ เพื่อแต่งแต้มการ์ดของทุกคนให้พิเศษมากยิ่งขึ้น โดยมีครูยีนและครูตาย คุณครูสอนศิลปะจากโรงเรียน ETC Academy มาช่วยเพิ่มความสนุกให้กับทุกครอบครัวเพลิดเพลินไปกับการออกแบบการ์ดอวยพรสุดเก๋ โดยงานนี้จัดขึ้นที่ Jiffy Plus Supermarket อยู่ในโครงการ The Crystal PTT ถนนชัยพฤกษ์มีผู้โชคดีเพียง 15 คู่เท่านั้นที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมดีๆในครั้งนี้
จะเอาไปให้ใครเอ่ย
คุณแม่ค่ะ
เรียกได้ว่าวันนี้นะคะมาทำ pop-up card ไปให้คุณแม่ในเดือนหน้านั่นเองค่ะ ยังไงก็มาร่วมกิจกรรมกับเราค่ะเดือนหน้าวันที่ 15 สิงหานี้ค่ะ
Jiffy Plus Supermarket มีกิจกรรมดีๆ อย่างนี้ทุกเดือนติดตามได้ผ่าน www.chicchannel.com และ facebook.jiffythailand ค่ะ In Trend In Trend สนับสนุนโดย Jiffy Plus Supermarket ในโครงการ The Crystal PTT ถนนชัยพฤกษ์
เทรนด์การออกกำลังกายตอนนี้นะคะทราบว่าต้องเป็นการปั่นจักรยานค่ะ เหล่านักปั่นนะคะ ก็มักจะรวมตัวรวมแก๊งกันไปปั่นตามสถานที่ต่างๆค่ะ ซึ่งที่บางกระเจ้านะคะ ก็ถือเป็นหนึ่งสถานที่ค่ะ ที่เหล่านักปั่นเนี่ยไม่ควรพลาดเลย ที่บางกระเจ้าจังหวัดสมุทรปราการนะคะซาเชื่อว่าไม่มีนักปั่นคนไหนที่ไม่รู้จักที่นี่แน่นอนค่ะ เขาเรียกกันว่าเป็นปอดของคนเมือง และที่เขาเรียกแบบนั้นนะคะ ก็เพราะว่าที่นี่เนี่ยอุดมไปด้วยต้นไม้เขียวเยอะแยะมากมาย ถือว่าเป็นแหล่งเที่ยวธรรมชาติแบบสุดๆเลยนะคะ สามารถที่จะมาสูดอากาศบริสุทธิ์แล้วก็ชาร์จพลังได้อย่างเต็มที่เลยล่ะค่ะ
บางกระเจ้าหรือที่หลายคนมักเรียกกันว่ากระเพาะหมู คือพื้นที่บริเวณแม่น้ำเจ้าพระยา ตีโค้งรอบจนเกือบเป็นเกาะครอบคลุมพื้นที่ทั้งสิ้น 6 ตำบลของอำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการไว้ด้วยกัน และด้วยสภาพพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นไม้ของที่นี่ทำให้ในปี 2549 นิตยสาร Time Asia ยกย่องให้บางกระเจ้าเป็นปอดกลางเมืองที่ดีที่สุดในเอเชียเลยล่ะค่ะ และเพราะธรรมชาติที่สมบูรณ์แบบนี้ จึงทำให้ที่นี่มีชื่อเสียงกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เหมาะกับการปั่นจักรยานที่นักปั่นทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติต่างต้องมาปั่นสักครั้งค่ะ
ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเส้นทางขี่จักรยานของที่นี่เนี่ยสะดวกสบายมากๆค่ะ บางจุดนะคะ พื้นที่เขาอาจจะแคบนิดนึงอาจจะต้องระมัดระวังสักหน่อยนะคะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยตลอดทางเขาก็จะมีป้ายบอกทางอย่างเช่นอันนี้ค่ะ เมื่อกี้นะคะซาเพิ่งขี่มาจากวัดบางน้ำผึ้งในนะคะ ระยะทางเนี่ย 4.7 กิโลเมตรค่ะ สุดยอดมากๆ และบริเวณใกล้ๆนี้นะคะ ก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมาย อย่างเช่น พิพิธภัณฑ์ปลากัดไทยนะคะ อยู่ 700 เมตรทางนี้ แล้วก็มีบ้านธูปหอมด้วยค่ะ ที่คุณสามารถไปนั่งทำธูปได้ ก็เลือกไปเที่ยวกันได้เลย แล้วตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่สวนศรีนครเขื่อนขันธ์ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครมาปั่นจักรยานที่บางกระเจ้านะคะ ห้ามพลาดที่จะแวะมาที่นี่เลยค่ะ เพราะว่าร่มรื่นมากๆเลย สามารถที่จะมาดูนกหรือว่าให้อาหารปลาก็ได้ค่ะ
สวนศรีนครเขื่อนขันธ์มีเนื้อที่กว่า 200 ไร่ สร้างขึ้นเพื่อให้เป็นแหล่งผลิตอากาศบริสุทธิ์ ซึ่งเป็นสวนสาธารณะสำหรับประชาชนที่สามารถมาพักผ่อนหย่อนใจและก็ออกกำลังกายกันได้ แถมที่นี่นะคะยังเป็นที่ศึกษาระบบนิเวศของพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์ในท้องถิ่น และพื้นที่ใกล้เคียงอีกด้วยค่ะ
แล้วตอนนี้นะคะซาร่าก็อยู่ที่หอชมวิวดูนกความสูง 7 เมตรค่ะ ถ้าเกิดว่าเราขึ้นไปถึงข้างบนนะคะ เราก็จะมองเห็นวิวโดยรอบเลย และเนื่องจากว่าตรงนี้นะคะ ใกล้กับชุมชน ใกล้กับสวนผลไม้ แล้วก็ใกล้กับแหล่งน้ำธรรมชาติ จึงมีนกหลากหลายชนิดมารวมตัวอยู่ที่นี่ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นสวรรค์ของนักดูนกที่ใกล้กรุงเทพมากๆเลยล่ะค่ะ หลังปั่นจักรยานมาเหนื่อยๆนะคะเขาก็จะมีจุดพักให้เราค่ะ ซึ่งเราเนี่ยก็สามารถให้อาหารปลาได้ อาหารปลานะคะ สามารถนำมาเองจากที่บ้านก็ได้ หรือว่ามาซื้อตรงทางเข้าเขาก็มีจำหน่ายค่ะ อ้าวไม่ใช่อาหารปลา <laughs> มาเร็ว ต้องบอกเลยนะคะว่าวันนี้เนี่ยซาเต็มอิ่มมากๆเลยค่ะ ได้สูดอากาศบริสุทธิ์เข้าเต็มปอดเลย เหมือนเราได้มา refresh ร่างกายของตัวเองนะคะ เตรียมความพร้อมที่จะไปทำงานในวันพรุ่งนี้ค่ะ และสำหรับวันหยุดหน้านะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวไหนเนี่ยแนะนำให้มาที่นี่เลยค่ะ จังหวัดสมุทรปราการนะคะ สนุกแน่นอนค่ะ อากาศดีด้วย แต่สัปดาห์หน้านะคะซาจะเอาเรื่องราวอินๆเลยมาฝากอีกต้องรอติดตามวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายค่ะ
สนับสนุนโดย Jiffy Plus Supermarket ในโครงการ The Crystal PTT ถนนชัยพฤกษ์